สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับมาดามสกุณาใน Thai Overseas Channel ค่ะ วันนี้นะคะทุกคนจะเห็นว่ามาในชุดกอล์ฟเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าวันนี้เราจะออกไปเล่นกอล์ฟกันนั่นเองค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเล่นกอล์ฟนะคะ เราก็ต้องมีการ warm up ก่อนนั่นเองค่ะ หรือจะเรียกว่าเป็น body stretching ก็ได้นะคะ ซึ่งการ warm up ก็เป็นที่รู้กันว่าก่อนที่เราจะเล่นกีฬาทุกชนิดนะคะ ก็ต้องมีการ warm up ก่อน <laughs> นะคะ เพื่อที่จะยืดเส้นยืดสายคลายกล้ามเนื้อนั่นเองค่ะทุกคนอะว่ากันไปแล้วก็มาทำ warm up ง่ายๆสไตล์มาดามกันค่ะทุกคน เริ่มกันเลยนะคะทุกคนเราก็จะเริ่มด้วยการสะบัดแข้งสะบัดขาค่ะ <laughs> นะคะก็คือข้อมือข้อเท้าจะได้แบบว่า loosen up นะคะ ง่ายๆกันเลยค่ะ เราก็จะทำไปจากที่บ้านนะคะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ย พอว่าเราไปทำที่สนามมันก็จะมัวแต่เจอผู้คนแล้วก็พูดคุยกันก็จะลืม warm up นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็สมควรที่จะทำไปจากที่บ้านค่ะทุกคน นี่คือเป็นการหมุนข้อเท้านะคะ หมุนซ้ายหมุนขวา แล้วก็หมุนกลับด้วยนะคะทุกคนทำ5-10 ครั้งนะคะ ถ้ามีเวลาก็ทำ10 ครั้ง แต่ถ้าไม่มีเวลาก็ทำสัก 5 ครั้งก็ได้นะคะทุกคนอะนะคะ ก็หมุนข้อเข่า อย่างที่บอกว่าเหมือนตอนเราอยู่ประถมอะค่ะทุกคนก็มีการออกกำลังกายนะคะนะเสร็จแล้วก็หมุนเอวนะคะ หมุนเอวถ้าเป็นไปได้พยายามให้อกอยู่กับที่นะคะทุกคนอะแล้วเราก็หมุนไปนะคะ 5นะคะ แล้วก็หมุนกลับเนาะ 1 2คือค่อยๆนะคะ 3 4 5นะคะ จากนั้นเราก็หมุนหัวไหล่ค่ะทุกคนอ่ะ 1 2 3 4 5นะคะ อย่างที่บอกว่าถ้ามีเวลาก็ทำ10แต่นี่เราแค่ทำให้ดู เพราะฉะนั้นเราทำ5ก็ได้ 3 4 5 แต่ถ้าไม่มีเวลาจริงๆ คือทำแค่3ครั้งก็ได้นะคะทุกคน 1 2 3 4 5 นะคะ 1 2 4 5 และจากนั้นก็คือทำแบบนี้นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะคะอ่ะทีนี้เราก็หมุนคอนิดนึงนะคะทุกคนก็คือพับไปนั่นเองค่ะ 1 2 คอก็ประมาณว่า พับขึ้น4ข้างละ4นะคะ 3 4นะคะ เสร็จทีนี้เราจะยืดเส้นคอนะคะ ทุกคนเดี๋ยวจะหันหลังให้ดูเนาะ เส้นคอก็คือให้เอามือมาไว้ข้างหลังนะคะ แล้วก็อีกมือหนึ่งก็จับที่ใบหูเอาไว้นะคะ แทบหน้าเอาไว้แล้วก็กดลงมาค่ะทุกคน กดลงมานะคะ คือให้เส้นคอมันตึงไปเลยค่ะ กดลงมาแล้วก็ค่อยๆดึงมือออกนะคะ ค่อยๆนะคะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งค่ะทุกคนเหมือนกัน นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะยืดสะบักนะคะ ด้วยการเอาขึ้นมาแบบนี้เลย แล้วก็นับ1ถึง5 1 2 3 4 5นะคะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งค่ะ เหมือนเดิมนะคะ 1 2 แขนตรงนะคะ 3 4 5นะคะ อ่ะ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วทีนี้เราก็จะยืดเอวนะคะ ให้กางขาออกมานิดนึงนะคะทุกคนอ่ะ แล้วก็ยกมือออก เดี๋ยวเราจะสไลด์อันนี้ลงไป แล้วก็มือนี้เอาขึ้นนะคะ แล้วก็สไลด์ลงไป ยืดเท่าที่ทำได้นะคะทุกคน 1 2 3 4 5 นะคะ แล้วค่อยๆเอาขึ้นมา แล้วก็อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะคะ 1 2 3 4 5นะคะ ก็เอาขึ้นมานะคะ อันนี้คือเป็นการยืด แล้วเสร็จทีนี้อาจจะทำสควอตลงไปนิดนึงนะคะทุกคน เราก็สควอตก็เอาแบบสควอตได้ง่ายนะคะ 1 2 3 นะคะ 4 5 นะคะ แค่นี้พอค่ะทุกคนไม่ต้องเยอะเนาะ เสร็จทีนี้กางขาออกเลยค่ะทุกคน กางขาออกแล้วก็เบนตัวลงไปเลยนะคะ ก้มลงไปเลยนะคะ เพื่อที่จะผ่อนคลายค่ะ ให้ได้มากที่สุดเท่าที่ทำได้นะคะทุกคน เสร็จแล้ว โฮไว้แล้วค่ะ แล้วก็เอาไปแตะที่นี่ แตะที่ปลายเท้านะคะทุกคนค้างเอาไว้ 1 2 3 4 5นะคะจากนั้นให้ยืดขึ้นมานิดนึงนะคะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเราจะทำท่าต่อไปนะคะก็คือ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะคะ เสร็จแล้ว 10แล้วนะคะเราทีนี้เราก็จะยืดขานะคะ ยืดแบบนี้เลยนะคะนับ1ถึง5 1 2 3 4 5นะคะแล้วก็เปลี่ยนเป็นอีกข้างหนึ่งนะคะ 1 2 3 4 5ถ้านับได้ถึง10ก็จะดีกว่านะคะทุกคนแต่อันนี้เพราะว่าเราทำให้ทุกคนดูก็จะเป็นแบบเร็วๆนะคะ แล้ว อีกอันนึงนะคะถ้ายืดขานะคะ เราจะ ยืดขาด้านในนะคะ 1 2 3 4 โอ้5 6 7ได้ยินเสียงครอกแครกครอกแครกเลย 9 10นะคะเสร็จแล้วค่ะทุกคน นะคะครบ10แล้วทีนี้เราก็มายืด ขาอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือท่าต่อไปนะคะทุกคนแล้วเราก็ค่อยๆก้มไปค่ะ นะคะ อย่างที่บอกว่าทำไปจากบ้านคือดีที่สุดค่ะทุกคนเพราะว่า พอเราไปถึงสนามกอล์ฟอะบางทีเรา เจอเพื่อนเรามัวแต่คุยแล้วเราก็ไม่มีเวลานะคะแต่ว่าถ้าเราทำไปจากที่นี่อะ มันก็ warm up ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราไปถึงเราก็ตีได้เลยนะคะ คือถ้าเราไม่ warm up ไปจากบ้านนะคะ 9หลุมแรกก็เหมือนเป็นการ warm up เลยนะทุกคน <laughs> เพราะฉะนั้น warm up ไปจากบ้านดีกว่านะคะต่อไปยืดหลังกับยืดอกนะคะ เอามือขึ้นมาแบบนี้นะคะแล้วก็ ยืดเหมือนใครดึงแล้วดึงมือเราออกไปอะค่ะแต่เราจะไม่ออก นับ1ถึง5นะคะ1 2 3 4 5แล้วอันต่อไปก็คือประสานกันแบบนี้นะคะ แล้วก็เงยหน้าขึ้นยืดอกนะคะ 1 2 3 4 5นะคะ ถ้าทำได้มากกว่านั้นก็จะดีกว่านะคะอ่ะท่าต่อไปค่ะทุกคน มันก็คล้ายๆกับโยคะเนาะ เพราะว่าเราเป็นเหมือนการ warm up or stretching warm up or body stretching นะคะ ท่าต่อไปนะคะ ยกยืนบนปลายเท้านะคะ ยกส้นเท้าขึ้น แล้วมือขึ้นนะคะ เหมือนใครพยายามดึงปลายนิ้วเราขึ้นสู่ฟ้านะคะ แล้วก็ลงมานะคะ แค่นี้เองค่ะ เอาท่าสุดท้ายก็คือบิด บิดนะคะทุกคนอ่ะประสานมือขึ้นมาท่าสุดท้ายนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เสร็จแล้วค่ะ แค่นี้เองค่ะทุกคนก็หวังว่าทุกคนจะลองไปทำดูนะคะ อย่างที่บอกว่าการ warm up ก็ทำให้ประสิทธิภาพของการออกกำลังกายดีมากขึ้น เป็นการผ่อนคลายกล้ามเนื้อนะคะ แล้วก็การ warm up วิธีนี้ warm up หรือว่า เรียกว่าการยืดเส้นยืดสายนะคะ มันก็ดีถึงแม้ว่าเราไม่ได้ไปออกกำลังกายนะคะ ก็คือเหมือนกับว่าคุณตื่นนอนมาตอนเช้า ถ้าคุณสามารถทำได้แบบนี้วันละ 5-10 นาทีเองค่ะทุกคน ก็จะทำให้วันนั้นของคุณเริ่มต้น ด้วยความสดชื่นกระปรี้กระเปร่ามากกว่าเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นลองทำดูนะคะทุกคน แล้วก็หากใครชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็หากอยากดูวิดีโอถัดไป ก็กดกระดิ่งด้วยนะทุกคน ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย